สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ LOGA แบรนด์ไทยระดับโลกครับ อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้ว นี่คือสินค้า gaming และ e-sport แบรนด์ไทยที่เขาตั้งปณิธานว่าอยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่เอาไปเล่นเกมแข่งขันในระดับ e-sport ในมาตรฐานระดับโลกและที่สำคัญ ทั้งหมดนี้มีกลิ่นอายความเป็นไทยซ่อนอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะกับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ ยักษ์สา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในรุ่น Maiyarap สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ผ่านมาตรฐานของทาง PUBG ให้เอาไปใช้เป็นคีย์บอร์ด standard ในการแข่งขัน พี จี ซี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยนี้ด้วย โคตรเจ๋งเลย แล้วก็ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีทั้งหน้าจอที่เจ๋งมาก มาในรูปแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสาย First Person Shooting มีในเรื่องของดีไซน์ที่ผมต้องบอกได้เลยว่าแตกต่างและสวยมากจริงๆ รวมถึงตัวกลางเป็นเมาส์ Garuda PRO Mini ถ้าใครเคยใช้ Logitech G Pro มาก่อน แต่รู้สึกว่ามันใหญ่ไป เจ้าตัวนี้จะกระชับกับมือคุณมากยิ่งขึ้น พร้อมกับน้ำหนัก หกสิบ กรัมเท่านั้นมาในรูปแบบไร้สายทั้งคู่เลย และตัวด้านซ้ายแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ Tenchi เป็นแผ่นรองเมาส์ในสาย First Person Shooting แบบ control ลากหัวคมๆ ไซส์แบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เสริมกิมมิคความเป็นไทยอยู่ในกลิ่นอายของสินค้าแทบจะทุกชิ้นเลย และสำคัญที่สุดครับ เขามีบริการหลังการขายที่เหนือกว่า gaming gear ในหลาย ๆ ตัวในช่วงราคาเดียวกัน เพราะให้ประกันมาถึง สอง ปีในทุกชิ้น พร้อมกับสามารถรื้อสามารถ mod สินค้าได้ ขออย่างเดียวอย่าให้ พี ซี บี ช็อต พี ซี บี ไหม้แค่นั้นเคลมได้แล้วไวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากคีย์บอร์ดตัวนี้กันเลย คีย์บอร์ดยักษ์สาในรุ่น Maiyarap เป็นแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเป็นคีย์บอร์ดแบบ clear ด้วยนะครับ ยักษ์สาตัวนี้เป็นยักษ์สาโปรด้วยนะ นี่ตัวหน้ากล่องหน้าตาเขาก็จะดีไซน์มาแบบร่วมสมัยมากๆนะ มีกลิ่นอายแบบไซไฟมาอยู่พอสมควร คีย์บอร์ดก็จะมาในตัวม่วงๆเลยเหมือนตัวหน้ากล่อง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ LOGA เขาเขาจะใช้สีนี้เป็นภาพจำของตัวแบรนด์ ซึ่งก็จะมีสเปคต่างๆ ก็ระบุมาไว้ตรงนี้ชัดเจนเลยนี่ขนาดไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ Modular เอ็ม เอ็กซ์ รองรับ Windows รองรับ Mac เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Layout Multi Device ซึ่งเชื่อมต่อได้ สาม รูปแบบ ห้า device แบบไร้สายแบบ Bluetooth และแบบ Dongle สองจุดสี่ Bluetooth ได้สูงสุด สาม device แล้วก็ข้างหลังยักษ์สา Pro เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Clear แล้วก็เป็นรุ่นย่อย Maiyarap รับประกันสินค้า สอง ปี แบรนด์ไทยนี่ทำมาดีเหมือนกันนะ ตัวกล่องงานดีพรีเมียมทีเดียวเชียว ข้างในก็จะมีโฟมนี่ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดจะอยู่ด้านในตรงนี้ฮะ นี่เป็นตัว cover ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานอันนี้ละเอียดดีทีเดียวเชียว สำหรับตัวคู่มือเนี่ยก็จะบอกเอาไว้นะครับว่าปุ่มไหนเป็นคีย์ลัดแบบไหนยังไง วัสดุมีอะไรบ้างไฟ อาร์ จี บี นะครับ สิบหก Lightning Mode Layout เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว Keycap เป็น พี บี ที Dye Sub Keyboard Polling Rate ครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ รองรับตัว Windows และ Mac โอ เอส นะฮะ แล้วก็ด้านในตัวนี้ครับเป็นตัว Switch Diffuser แล้วก็ที่ดึง Keycap ที่ดึงตัว Switch ตัวสายก็จะมาในรูปแบบขดแบบนี้หัว แม่ดีทำมาเป็น Type C เรียบร้อยแล้ว ด้านที่เสียบเข้ากับคีย์บอร์ด ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็น Type A สวยงาม ดูดีทีเดียวเชียว เรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดกันนะครับ นี่เลย โอ้โห ดูดีนะ ตัวหนังสือคือน่ารัก แล้วเป็นตัวหนังสือแบบไม่มีหัวนะ ภาษาไทยนะ อักขระภาษาไทยแบบไม่มีหัว มีลูกเล่นต่างๆเนี่ยมีความหมายซ่อนเอาไว้ในตัว keycap ต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่ามันหมายความว่าอะไรบ้าง สวิตช์ที่เขาให้มานะครับ สีแบบนี้นะครับ ชาไทย เป็นสวิตช์แบบ tactile นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับบาวแต่หนักแน่นกว่า เออ ซึ่งผมชอบสวิตช์นี้พอดีเลย เพราะว่าชอบแบบ สอง จังหวะที่ไม่ลั่นเร็วจนเกินไป พิมพ์มันๆกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สีสันตัวเคสของเขาก็จะเป็นสีม่วงแบบ clear มองทะลุได้ สวยจริงๆ เวลาเปิดใช้งานครับ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย โชว์เข้าไป ไฟก็จะเปล่งประกายออกมาสวยมากๆครับ keycap ไม่ใช่ keycap แบบไฟลอดนะ แต่เป็นตัว พี บี ที นะครับ สีก็เป็นสีมิ้นท์ตัดกัน แล้วก็จะมีพวกอักขระต่างๆ ที่จะพิเศษแตกต่างกันอย่างที่เราให้ดูภาพกันนะครับ ตัว knob นะครับที่อยู่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ สามารถใช้งานได้โดยการกดตัว knob พร้อมกันนั้นก็จะมีหน้าจอเล็กๆตรงนี้ด้วย ซึ่งหน้าจอนั้นก็จะเป็นหน้าผมเอง เขาใส่มาเซอร์ไพรส์แม่ตกใจมากๆ เป็นหน้าจอหน้าเราเองนะครับ หน้าจอปรับโหมดต่างๆ ได้ไปตามฟังก์ชันที่เขามีนั่นเองนะครับสำหรับ body นี่ให้ดูตัวเคสกัน เป็นแบบ clear ไฟทะลุออกมาเลย แล้วก็จะเป็นสีม่วงใสตลอดทั้งตัวคีย์บอร์ด น้ำหนักของตัวคีย์บอร์ดครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัม มีน้ำหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะทำให้ค่อนข้างที่จะ stable แล้วก็เวลากดเนี่ยมันก็จะไม่เคลื่อนที่ไปไหน อย่างเงี้ย อยู่กับที่เล่นเกมสนุกเล่นเกมมันแน่นอน บริเวณด้านบนของตัวคีย์บอร์ดครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ Type C อยู่ด้านนี้ มีตัวหนังสืออธิบายมาเรียบร้อย มีสวิตช์เปิดปิด on off มีตัว dongle เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือ Mac โอ เอส ได้ เป็นแม่เหล็กด้วย ไม่ต้องกลัวหายตรงนี้ ต่อผ่านบลูทูธก็ได้เช่นกัน ในฝากฝั่งของด้านหลังของตัวแป้นพิมพ์ครับ มีตัวปรับองศาวิ่งแน่นมากได้เป็น สาม ระดับนะครับ ตัวยางรองต่างๆ สวยดีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้ หก จุดแบบไม่ห่วงกันเลยนะครับ ลวดลายด้านนี้ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์มา เป็นลายขวางครึ่งบนนะครับ ครึ่งล่างก็จะเป็นแบบใสแบบนี้ ลวดลายสวยมาก ยักษาเคลียร์ เดี๋ยวลองวางให้ดูว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ พอวางแบบนี้ แปด องศานะครับ เวลาพิมพ์ก็ ชึบแบบนี้นะครับหรือ บางคนอยากจะได้ลาดเอียงน้อยหน่อย นี่ห้าองศา หรือนี่ครับ ต่ำสุดเลย แบบนี้เป็นต้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องปรับลาดไปเลยแบบนี้นะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดเองนอกจากความแข็งแกร่งแล้วเนี่ยตัวแบตเตอรี่ของตัวคีย์บอร์ดมาในรูปแบบ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ร้อยชั่วโมงในการปิดไฟและใช้งานผ่านบลูทูธส่วนถ้าใช้งานผ่านตัว Wireless Dongle นะครับก็จะลดหลั่นลงมาเนาะขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะเปิดไฟปิดไฟต่างๆคีย์บอร์ดก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของน้องชาไทยกันว่าเป็นอย่างไรครับ อ่ะได้ฟังเสียงกันไปแล้วก็ถือว่าหนักแน่นดี feeling การกดผมชอบนะพอมาเป็นในรูปแบบ tactile ผมว่ากำลังดี blue มันแข็งไปสำหรับผม red เร็วไปสวิตช์ประมาณนี้ยอดเยี่ยมเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันต่อนะครับแต่อ้อก่อนอื่นนี่ มีสวิตช์มาอวดกันด้วยเดี๋ยวมาดูหน้าตาของเจ้านมเย็นกันซึ่งนมเย็นเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์อีกหนึ่งรูปแบบของทาง LOGA ที่เขาทำมาด้วยนะครับเป็นสวิตช์ในรูปแบบจังหวะเดียวสำหรับสาย gaming นั่นเองเป็น linear จังหวะเดียวนะน่ารักว่ะ ดีไซน์มาได้ดีมากน่ารักมุ้งมิ้งทีเดียวโอ้สีมาแบบนี้เลยแจ๋วดีนี่แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยน ได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ดูไหม ลอง feel ลอง feel ในรูปแบบตัวนี้กันแล้วกันลูกศรลูกศรเดี๋ยวปิดก่อนมาลองเปลี่ยนเป็น น้อง นมเย็นสีชมพูนะครับ ก็จะล้อกับ ตัว Red Switch นะจังหวะเดียว ชึกดึงออกมาอย่างนี้โชะ นี่เอาหัว connector ไว้อยู่ด้านบนนะครับ เราเอาออกมาสี่แล้วก็ต้องใส่ไปสี่ อืม อืมแล้วก็ นี่โชะอ่ะ feel เปลี่ยนเลย จังหวะเดียวก็จะมีความรวดเร็วในการกดเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมต้องการใช้ความรวดเร็วนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือในฝั่งของตัวคีย์บอร์ดนะครับภาพลักษณ์ดีไซน์การออกแบบของเขาทำได้ดีนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเมาส์และตัวแผ่นรองเมาส์กันต่อเดี๋ยวจะเอาทั้งหมดมารวมกันแล้วเดี๋ยวลองเอาไปเล่นเกมดูกันว่าตอนเล่นจริงจะยิงคมขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูครับ มาต่อกันครับกับ Garuda PRO Mini เป็นเมาส์ไซส์เล็กลงมา น้ำหนักเบา หกสิบ กรัม แบตเตอรี่พี่แกอยู่ได้ยาวๆครับ ถ้าเป็นการใช้งานในรูปแบบ สองจุดสี่ ที่ Polling Rate ห้าร้อย จะใช้ได้ หกสิบ ชั่วโมง แต่ถ้าใช้ในรูปแบบ Bluetooth จะใช้ได้ประมาณ เก้าสิบสี่ ชั่วโมง ตามสเปคที่เคลมมา หน้ากล่องลวดลาย แม่สวยงามจริงๆ มีความเป็นนกนี่ซ่อนอยู่แต่เป็นนกแบบ modern sci-fi เท่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นแบรนด์ ชอบโลโก้เขามากเลยอะลายกระหนก กานกช่วงนี้กำลังมากานกนะครับในฝั่งของด้านบนนี่ก็เป็นชื่อรุ่นนะครับแล้วก็มีสเปคอยู่ด้านหลังระบุไว้ครบๆเลย สวิตช์ที่เขาใส่มาเป็น Huano Blue Shell Pink Dot แปดสิบ ล้านคลิกเป็น Silent Switch ตัวเซนเซอร์เป็น PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามเก้าห้า ตัวท็อปเลย ความแม่นยำสูงแน่นอน ดี พี ไอ สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ หกร้อยห้าสิบ ไอ พี เอส น้ำหนักครับ หกสิบ กรัมถือว่าเบามากนะใช้งานแบบ สองจุดสี่ ก็ได้ที่เป็นตัว Wireless หรือจะเป็น Bluetooth ก็ได้ Polling Rate สูงสุด หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ตัวสวิตช์เป็น Hot Swap เปลี่ยนได้ด้วยเช่นกัน ด้านข้างก็จะมีสเปคระบุมาไว้แบบนี้เลยชมแดมเปิดมานะครับ นี่คือตัวเมาส์นะครับ จับค่อนข้างถนัดมือ เล็กดีทีเดียว น้ำหนักเบา หกสิบ กรัม ตัวคลิกซ้าย คลิกขวา ตัว scroll scroll คลิก มีตัวปรับ ดี พี ไอ มีนี่ back and forward อยู่ด้านนี้ ตัวเมาส์เองก็จะเป็นทรงสมมาตรหรือ balance นั่นเอง ใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ฐานของตัวเมาส์ครับ จะมี mouse feet แบบนี้ นี่ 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 ในฝั่งของสวิตช์นะครับ มีตัวสวิตช์ wireless ตัวบลูทูธแล้วก็เปิดปิดนะ ด้านนี้ก็จะเป็น Bluetooth Connect นะครับ เป็นปุ่ม pairing แล้วก็สองฝั่งตรงนี้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวสวิตช์ได้ นี่สวิตช์ของตัวเมาส์ ในทั้งสองฝั่งเลย อันนี้น่าสนใจทีเดียว นี่ Hot Swap ดึงออกได้เลย แต่ต้องปิดก่อนนะแนะนำโป๊ะเข้าไป สวิตช์ตัวนี้ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ใส่กลับคืนที่เข้าไป ก็จะมีขาพินแบบนี้ ใส่ได้เลยนะ โชะกลับเข้าไป แล้วก็ดันตัวนี้ เข้าที่ นี่ คลิก จับค่อนข้างถนัดมือแล้วก็ความอูมของเขาไม่อูมมาก ไม่กดตรงบริเวณอุ้งมือ แล้วก็ผมว่าความโค้งอ่ะทั้งซ้ายทั้งขวามันไม่เยอะไปมันไม่บังคับเราเนี่ยผมว่ากำลังดี อืมอย่างนี้ กวานกวานกวานคลิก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  นี่ฮะ โอเคเลยนะ ทรงเมาส์ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวนี้คือตัวเมาส์ LOGA Garuda Pro Wireless นั่นเอง เดี๋ยวตัวนี้เราจะเอาไปลองเล่นเกมจริงดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรามาดูด้านในกล่องกันต่อ ว่ายังมีอะไรอยู่ข้างในซ่อนอยู่อีกนี่ก็เป็นแผ่นรองเมาส์มานะครับ ข้างใน นี่ มีเป็นสเปคเมาส์แบบนี้มา รูปแบบการใช้งานต่างๆ การ control การแกะเมาส์ การเสียบนู่นนี่นั่น ระบุมาไว้แบบนี้เลย แพ็กเกจครับ มีอะไรมาอีกเนี่ย อ่าวู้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  เฮ้ยโหดเว้ย ของ bundle ข้างในถือว่าโหดมาก มีตัวสวิตช์ให้เลือกใช้ถึง ห้า รูปแบบด้วยกัน เปลี่ยนได้หมดเลย เป็นสวิตช์ Huano มีสวิตช์ Omron มี Kailh ให้เลือกใช้กันแบบนี้มาในแพ็กเกจ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ตามแต่เพื่อนๆชอบใจเลยว่าอยากใช้สวิตช์แบบไหนอย่างไร มีไขควงมาให้สำหรับรื้อเมาส์ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวสายสำหรับใช้งานแล้วก็ชาร์จไฟด้วย สายโอเค แรงต้าน กำลังดีเลยนะครับ ลองกว้านเมาส์ดู อืม ใช้แบบมีสายก็ยังได้นะเนี่ย ไม่ขี้เหร่เลย ส่วนตัวด้านนี้นะครับ dongle แล้วก็เอาตัว receiver นะครับ มันซ่อนอยู่ตรงกลางตัวนี้ฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ปิดไปปุ๊บ นี่ครับ เอา dongle มาเสียบ โป๊ะ เอาด้านนี้เสียบเข้าคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานได้เลย เออ เป็นอะไรที่แปลกดี เมื่อกี้ก็มีเขย่าอยู่ตั้งนานว่า เอ๊ะ มันเสียงอะไรในตัวเมาส์ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ ครั้งแรกเลยในฝั่งด้านนี้ อ่ะ นี่คือในฝั่งของตัวเมาส์ เดี๋ยวเราไปดูแผ่นรองเมาส์กันต่อครับว่าเป็นยังไง และสุดท้ายปิดท้ายครับที่แผ่นรองเมาส์ Tenchi Plus ตัวนี้ใหญ่เบิ่มๆ เป็นแผ่นรองเมาส์ขนาด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ขนาด เก้าสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ลวดลายก็จะมาในรูปแบบหนุมานแบบนี้เลย บอกเลยว่าเท่มากๆ หน้าตาดีมาก โอ้ เท่จริงๆ นะครับ มี detail ต่างๆที่แฝงเอาไว้ เยอะทีเดียวเชียว นี่ Tenchi Plus หนุมาน e-sport Mousepad อืม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า ขนาดก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Extra Large นั่นเอง แล้วก็จะมีขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ ด้วย สำหรับตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยก็จะมี ความหนาอยู่ที่ สี่ มิลลิเมตร ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์แบบ uncoat เนาะ โดยตัวผ้าจะเป็น control ส่วนบริเวณ นี่ นี่ฮะ ข้างหลังของเขาตรงนี้เห็นเงาเงาแบบนี้ไหม มันจะเป็นวัสดุแบบหนึบๆ โดยตัวรองพื้นตรงนี้เขาจะเรียกว่า Alpha Cell Plus ตัวขอบเองก็มีการตัดเย็บมาด้วย ตัดเย็บมาในรูปแบบ Low Profile ทำให้ตัวขอบตัวนี้ไม่เขาเรียกว่าไม่โผล่ขึ้นมาบังเวลาเราเล่นเกม หรือว่ามาระคายผิวเราระคายข้อมือเราตอนเล่นเกมนั่นเอง เดี๋ยวจะมาลองกางให้ดูกัน ว่าจะเป็นยังไง พอกางอยู่ บนโต๊ะแบบนี้หนึบไปเลยฮะ อันนี้คือดันนะ ผมออกแรงดันอยู่นะ ถ้าไม่เปิดออกมาแบบนี้คือมันไม่เลื่อนไปไหนเลย ฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึบเลย ส่วนดีไซน์หนุมานตรงนี้ แน่นอนอยู่ในตำราเรียนที่เราเคยเห็นนะครับ ส่วนตัวด้านหลังก็ เสาชิงช้าหรือเปล่า สีแดงๆแบบนี้เหมือนเสาชิงช้าเลย แล้วก็มีลวดลาย pattern ต่างๆที่เขาทำออกมา คล้ายๆกับก้อนเมฆใช่ไหมสีแดงๆแบบนี้ ดูดีทีเดียวเชียว เมื่อเอาตัวเมาส์กับตัวคีย์บอร์ดมาวางคู่กัน เดี๋ยวมาดูครับ ตอนใช้จะเป็นยังไงเนี่ยสมมติเล่นเกมเนาะ โอ้โห ไม่ต้องห่วงตรงนี้ กว้านสบายๆ มีพื้นที่เยอะ ต่อให้เราเป็นสายแบบ sniper นะ control ต่างๆ โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ แม่นยำแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์ที่เขาออกแบบมา ถือว่าทำได้ดีนะ วัสดุตัวหน้าสัมผัสของตัวผ้าเองก็มาในรูปแบบที่ ผมว่า ไม่ได้ลื่นจนเกินไปนะ ควบคุมได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันใหญ่มากจริงๆสำหรับตัวผ้าตัวนี้ แล้วขอบต่างๆที่ใส่มาเนี่ยพอลองจริงแล้วไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองตรงแขนหรือว่าตรงข้อมืออะไรแบบนี้เวลาเรากว้านใหญ่มาก นี่คือในฝั่งของแผ่นรองเมาส์ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมจริงๆดูกันครับ ว่าตอนเล่นเกมจริงแล้วมันจะแม่นยำมากแค่ไหน เดี๋ยวลอง ซี เอส สอง ดีกว่า เกมยิงยิงฉับฉวยฉับฉวยหน่อย ไป เดี๋ยวไปดูกัน มา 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 ลากกันคมๆเลย สี่หก จัดไปครับ ตัวเมาส์ Garuda Pro คีย์บอร์ด Maiyarap นะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์หนุมาน สี่หก คมมาก เมาส์จับถนัดมือครับ ด้วยไซส์ของเมาส์ที่กำลังดีอ่ะ ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ เหมาะกับมือผมเป็นอย่างยิ่งเลย ที่สำคัญคือแผ่นรองเมาส์แบบ control ที่ช่วยได้เยอะมากจริงๆ แต่มีแอบยิงว่าวนิดนึงนะ <laughs> อยู่ที่ฝีมือใช่ไหม ส่วนคีย์บอร์ดครับ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเซตนี้เลย เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที เค แอล ไง ผมชอบสายนี้อยู่แล้วนะครับ ตัด numpad ทิ้ง ชอบมากๆ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย เล่นกันให้ดูแบบนี้ครับ ยิงกันคมๆ ยิงกันพริ้วๆ อย่าง pro player <laughs> สาเหตุที่ยิงแม่นมาก เพราะว่ามันเป็นบอทไง ได้อุปกรณ์ดีอีกนะครับ เล่นเกมนี่ต้องบอกว่าพริ้วจริง คีย์บอร์ด เมาส์ แผ่นรอง สมบูรณ์แบบมาก ต้องยกให้เป็นเซต gaming แบรนด์ไทยที่เหนือความคาดหมายแล้วก็ประทับใจในการใช้งานจริงนะครับ ขนาดเอามีดไปจ้วงยังชนะเลยอะ <laughs> เป็นไงฮะ เทพไหม มาลองเล่น knob กันดีกว่านะครับ knob เนี่ยจะควบคุมหน้าจอที่เขามีมาให้ตรงนี้เลย เดิมๆเขาจะเป็นการโชว์ default นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่วันที่แล้วก็เวลา ส่วนแถบด้านล่างเองก็จะเป็นที่อยู่ของพวกฟังก์ชันในการใช้งานเนาะว่าเชื่อมต่อแบบไหนอย่างไรกด Caps Lock หรือเปล่า หรือต่ออะไรอยู่ลองมาหมุนเล่นดูกันดีกว่า หมุนด้านขวามาก็จะเป็นการเชื่อมต่อนี่เลือกได้ แบบสายแบบบลูทูธหนึ่ง สอง สาม หรือแบบ dongle ถัดมาก็จะเป็นระบบที่ใช้ครับ Windows Mac iOS หรือ Android เอฟเฟกต์ครับ สีไฟนะฮะ สามารถปรับได้เลย มีให้เลือกกันจุกๆ กี่แบบก็เลือกกันได้เลยนะ อันนี้แทบจะไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ควบคุมเลยนะครับ ควบคุมผ่านตัวเครื่องได้เลย หรือปิดไฟก็ได้นะ มีโหมดสีให้เลือก สิบเก้า แบบ โคตรดี นี่ฮะ มีสีที่เราสามารถเลือกได้ เป็นสีแดงสีเดียวสีต่างๆ มีโหมดที่เป็นแม่สีนะครับ มีในฝั่งของ นี่ฮะความสว่างปรับสูงสุดปิด นี่หมุนได้เลยนะครับ ทีละยี่สิบ อันนี้ความเร็วนะครับ เวลาเคลื่อนไป เอาแบบช้าก็จะเอาแบบเร็วก็จะแวบแวบแวบไปแบบนี้นะครับ มีในฝั่งของการปรับเสียงนะครับบนตัวควบคุมในตัวเครื่องนะครับ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆได้เลย ภาษาครับ ภาษาของตัวแป้นพิมพ์เจ๋งมากอะภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็นี่หน้าผมเองโคตรเท่ นี่ LOGA ทำให้นะเนี่ย ชอบใจจริงๆนะครับ อ่ะ นี่คือฟังก์ชัน knob ในฝั่งของการควบคุมคีย์บอร์ดครับ เรียกว่าถูกใจผมเลยแหละ โดยเฉพาะกับตัวคีย์บอร์ด Maiyarap เฮ้ย feel ดีมากจริงๆนะ ไม่แพ้แบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์แบบ mass mass หรือแม้แต่แบรนด์ custom ที่ผมใช้มาส่วนใหญ่จะเป็น pre-built มาแล้วนะครับ เช่น Glorious เอ็น เจ แปดสิบ Leo Pro Razer Corsair ผมว่าสู้ได้สบาย แต่มันก็จะมีเรื่องของการดีไซน์นะ บางคนเห็นแล้วชอบหลงรักมันเลย แต่ด้วยความที่โทนสีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะฉีกและแตกต่าง หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่โดยส่วนตัวนะก็ต้องบอกว่า LOGA นั้นกล้าดีไซน์ออกมามากๆ ส่วนตัวผมชอบครับโดนใจเท่มาก ปรับ control ต่างๆ ได้ง่าย ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ ที่สำคัญคือสามารถที่จะ mod ต่างๆ ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสวิตช์นะครับของตัวเมาส์เองนะ ไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดนะ ตัวเมาส์ก็เปลี่ยนสวิตช์ได้ แบตเตอรี่ก็อึดด้วย ไฟก็คือไม่แสบตาจนเกินไป อันนี้โอเคนะ และที่สำคัญที่สุดอย่างตัวแผ่นรองเมาส์ลายเท่ดีดุดันดี ลายแบบรามเกียรติ์ลายหนุมานที่เราเคยเรียนหนังสือกันตอนมัธยมแบบนี้ต้องบอกว่า อืมกลิ่นอายความเป็นไทยกลิ่นอายที่เราคุ้นเคยผสมไว้อยู่เยอะมากจริงๆ และเช่นกันกับในเรื่องของบริการหลังการขาย service เขามีมาให้ถึง สอง ปีเต็มด้วยกันสามารถ mod ได้สามารถรื้อได้ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ พี ซี บี ช็อต พี ซี บี ไหม้เท่านั้นเอง ได้ประกัน สอง ปีด้วยอย่างแจ่มเลย ส่วนราคาของสินค้านะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่เยอะแยะมากมายเลย ยิ่งกับคีย์บอร์ดที่ตอนนี้ก็เป็น standard ของงานแข่งขัน พี จี ซี PUBG นะครับ สองพันยี่สิบสาม ด้วย ใครอยากจะได้คีย์บอร์ดที่เหมาะสมกับการเอาไปเล่นเกมต้องตัวนี้เลย แต่แนะนำนะ ถ้าเล่นเกมจริงๆก็ให้ใช้ตัวสวิตช์ที่เป็นนมเย็นจะรวดเร็วกว่าจะไวกว่าเพราะเขาเป็นจังหวะเดียว ถ้าใช้เป็น tactile นะครับอาจจะไม่ทันเขาอะพิมพ์โอเคอาจจะมันจริงแต่เรื่องการตอบสนอง จังหวะเดียว linear ดีกว่าที่เป็นตัว tactile switch นะครับในส่วนของราคานะครับคีย์บอร์ดก็อยู่ประมาณช่วง สี่พัน ต้นๆ ตัวเมาส์เอง สองพัน กลางๆ เท่านั้นเอง ส่วนตัวแผ่นรองเมาส์ครับ พันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง นี่คือผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทย LOGA ครับ ใครที่สนใจลองไปเล่นตัวจริงดูกันก่อนได้ แล้วคุณจะหลงรักมันครับ วันนี้ขอตัวครับ ขอบคุณ LOGA ด้วย สวัสดีครับ